บิว ภูริพลเผยแล้วพอใจสถิติหรือไม่ได้รับเงินรางวัล สองแสน บาท เปิดคิวแข่ง สี่คูณร้อยชายต่อ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับช่อง My Name is นะฮะ เมื่อเช้านี้ครับช่วงเวลาประมาณ หกโมงสี่สิบห้านาทีครับทุกท่านน่าจะได้ชมกันไปแล้วนะครับสำหรับ การแข่งขันกรีฑานะครับในรายการกรีฑาเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกนะครับ หรือว่ารายการ World Athletics ยู ยี่สิบ Championship สองพันยี่สิบสี่ ที่แข่งกันที่กรุงลิมาประเทศเปรูนะครับเมื่อเช้านี้ ก็ผมต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ไม่ได้มาไลฟ์เพราะว่าติดภารกิจนะครับแล้วก็ สภาพเนี่ยไม่เอื้ออำนวยนะฮะเหนื่อยล้านะครับก็เลยไม่สามารถมาไลฟ์ได้แต่ว่าก็ดูเชียร์บิวอยู่นะครับก็สุดท้ายน้องบิวนะครับได้เหรียญเงินนะครับเป็นเหรียญเงินประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าไม่เคยมีนักกีฬาไทยคนไหนได้เหรียญรางวัลจากการแข่งขันรายการ World Athletics รุ่น ยู ยี่สิบ มาก่อนนะครับ ก็ทำเวลาได้นะครับ สิบจุดสองสอง วินาทีนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปนะฮะ ส่วนที่หนึ่งก็แหม่ถือว่าเกินคาดพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่เกินคาดมากนักก็คือบายาดาวาลาซ่านะครับจากแอฟริกาใต้นะครับที่ สิบจุดหนึ่งเก้า วินาทีนะครับออกตัวดีและก็นำตั้งแต่แรกจนจบเลยนะครับ ส่วนเหรียญทองแดงเป็นแบลลี่เอ็นโคนาจากแอฟริกาใต้เช่นกันที่เวลา สิบจุดสองหก วินาทีก็จริงๆเอ็นโคนาดูเหมือนจะมีภาษีดีกว่าวาลาซ่านะครับแต่ว่าสุดท้ายเป็นวาลาซ่าที่คว้าเหรียญทองไปนะครับก็ทั้งสองคนนี้เนี่ยถ้าใครได้ดูวิ่งผลัดสี่คูณร้อยชายในปารีสเกมโอลิมปิกนะฮะก็อยู่ในทีมของแอฟริกาใต้ทั้งคู่นะครับ ก็ทั้งคู่เนี่ยช่วยทีมเนี่ยคว้าเหรียญเงินครับในการแข่งขัน โอลิมปิกเกมที่ผ่านมาครับเหรียญทองก็อย่างที่ทราบกันก็คือแคนาดานะครับก็ถือว่าสองคนนี้เนี่ย เป็นกำลังสำคัญนะครับแล้วก็เคยได้เหรียญรางวัลระดับโอลิมปิกเกมมาแล้วนะครับแม้จะเป็นเหรียญเงินก็ตามแล้วก็มาวิ่งในรายการเยาวชน หรือไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับแล้วก็ได้เหรียญกันไปส่วนน้องบิวได้เหรียญเงินก็ถือว่าเป็นเหรียญเงินประวัติศาสตร์นะครับ เหรียญรางวัลนี้ครับมีเงินอัดฉีดนะครับจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับ สองแสน บาทนะครับแต่เดี๋ยวรอดูภาคเอกชนต่างๆอีกว่าจะมีเพิ่มหรือไม่ครับเพราะจริงๆรายการนี้เนี่ยโอ้ไม่ใช่ได้ง่ายๆครับถือว่าได้ยากมากๆนะครับ น้องบิวเป็นคนแรกนะครับตั้งแต่จัดการแข่งขันเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่คว้าเหรียญรางวัลในรายการ ยู ยี่สิบ ได้นะครับ ก็หลายๆคนครับมีการสอบถามมาเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่อง reaction หรือการออกตัวนะครับว่ารอบชิงเนี่ย น้องบิวเองออกตัวใช้ reaction เวลาประมาณไหนครับก็ผมไปดูนะนะฮะรอบชิงเนี่ย น้องบิว ออกตัวนะครับดีกว่าทุกรอบที่ผ่านมานะฮะดีกว่ารอบแรกและก็รอบรองชนะเลิศนะครับ รอบชิงเนี่ยน้องบิวออกตัวที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหก นะครับ reaction ในการ ลุกขึ้นมานะครับจาก block start เนี่ย ถือว่าดีกว่ารอบแรกนะครับรอบแรกเนี่ย ศูนย์จุด หนึ่งหกสี่ นะครับส่วนรอบรองครับใช้เวลาเยอะที่สุดเลยนะครับ จริงๆรอบชิงเนี่ยถือว่าออกสตาร์ทได้ดีกว่าสองรอบที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าก็ถือว่ายัง เป็นลำดับ ท้ายๆนะครับเพราะว่า reaction ในรอบชิงเนี่ย เอ็นโคนาเนี่ยทำได้ดีที่สุดนะครับที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามหก ส่วน ที่ได้เหรียญทองนะครับวาลาซ่าเนี่ยได้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สอง แล้วก็นำม้วนเดียวจบเลยนะครับ ส่วนบิวรอบชิงเนี่ยออกสตาร์ท reaction เป็นอันดับรองสุดท้ายนะฮะที่สุดท้ายเนี่ยเป็นนักกีฬาจากญี่ปุ่นนะครับนิชิโอกะ ที่ออกตัวที่ ศูนย์จุด หนึ่งหกเก้า นะครับส่วนบิวที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหก นะครับนี่ก็เป็นเวลา reaction นะครับที่หลายคนถามมานะฮะว่า reaction ของบิวเป็นไงคือดีกว่าสองรอบที่ผ่านมานะครับแต่ว่าอาจจะยังดีสู้กับนักกีฬาคนอื่นๆที่ reaction ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กันเกือบหมดเลยนะครับ บิวนะครับพูดถึง การแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับเมื่อเช้านี้นะฮะว่าพอใจมากน้อยขนาดไหนครับบิวก็ ออกมากล่าวขอบคุณกองเชียร์นะครับดูได้ในเพจของสมาคม กีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยนะฮะมีคลิปอยู่ ก็ขอบคุณกองเชียร์แล้วก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ บิวยอมรับว่าอากาศในวันแข่งขันเนี่ยไม่ดีนักนะครับเพราะว่าอากาศเย็น แล้วผมก็ไปเช็คมาเนี่ยเย็นประมาณ สิบเจ็ด องศานะครับ บิวบอกว่าเย็นมากๆเลยทำให้วอร์มได้ยากแต่เวลาที่ออกมาถือว่าน่าพอใจนะครับ ก็ยังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งรายการในรายการผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายบิวก็บอกว่าจะร่วมกับรุ่นน้องนะครับทำผลงานให้เต็มที่นะฮะ ก็ ลมนะครับเมื่อวานนี้ลมลบนะฮะลมต้านนะแรงต้านค่อนข้างเยอะนะครับ ศูนย์จุดเก้า เนี่ยถือว่าพอสมควรเลย นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาด้วยนะฮะแต่ว่าส่วนตัวของบิวเองก็พูดแล้วนะครับว่าถือว่าพอใจครับกับสถิติที่ออกมานะครับแล้วสุดท้ายได้เหรียญเงินไปนะครับ ส่วนรายการ สองร้อย ที่หลายคนถามนะครับว่าบิวแข่งขันหรือเปล่านะครับและหลังจากนี้จะแข่งขันหรือไม่นะฮะก็เท่าที่สอบถาม สมาคมมานะฮะก็น่าจะยังแข่งอยู่นะครับสำหรับรายการ สองร้อย แต่ว่าเหตุผลหนึ่งที่ไม่ได้ส่งลงแข่งในรายการ สองร้อย ใน รายการนี้ครับในรายการกรีฑา ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์โลกเนี่ยเพราะว่าโปรแกรมมันจะอัดแน่นจนเกินไปนะครับเดี๋ยว สองร้อย ก็ต้องคัดอีกคัดอีก สาม รอบอีก มันจะแน่นจนเกินไปแล้วมันอาจจะมีปัญหาได้ในภายหลังนะครับก็เลยเลือกแค่รายการร้อยกับสี่คูณร้อยไปก่อนนะครับก็ครั้งนี้เลยไม่ได้แข่งขันรายการ สองร้อย นะครับ โดยภูริพลนะครับยังเหลือโปรแกรมแข่งในรายการวิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายอีกหนึ่งรายการนะครับ จะลงวิ่ง ไม้สุดท้ายนะครับค่อนข้างชัวร์นะครับไม้สุดท้ายแน่ๆร่วมกับ เบิร์ดครับวิรยุทธ์ไดขนบที่ผมเคยได้เกริ่นไปนะครับว่าเป็นลมกดดาวรุ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับแจ้งเกิดจากกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ราชบุรี ไปได้ เหรียญทองนะครับรายการ สองร้อย เมตร ที่กรีฑาชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับเบิร์ตวีรยุทธ์เนี่ยน่าจะเป็นไม้หนึ่งไม้สองจะเป็นสราวุธนวลศรีนะครับและไม้สามจะเป็นชุติทัศน์พฤกษรนันท์นะรอบแรกแข่งขันคือวันที่ สามสิบ สิงหาคมครับเวลา หนึ่งนาฬิกาห้านาทีตามเวลาประเทศไทยคืนวันที่ สามสิบ นะครับไม่ใช่คืนนี้ นะครับคืนพรุ่งนี้นะฮะ หนึ่งนาฬิกาข้ามวันไปแล้ว นะครับและหากผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแข่งขันในช่วงเช้าวันที่หนึ่งกันยายนครับเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีครับเช้าวันที่หนึ่งนะฮะ คือตีห้าตอนเช้านะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อกับอีกสองรายการเดี๋ยวและถ้ามีเวลาพอนะครับผมจะนำเวลาที่แต่ละชาติส่งมานะครับในการแข่งขันวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรมาวิเคราะห์แล้วกันนะครับว่าเรามีโอกาสคว้าเหรียญรางวัลขนาดไหนนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ